สวัสดีค่ะ พี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันเด้อจ้า พี่น้อง มื้อนี้หนูนาพาพี่น้องมาเก็บเห็ด เบิ่งพี่น้อง เห็ดออกเต็มอยู่ พี่น้อง มาค่ะ มาเก็บเห็ดนำกัน พี่น้อง เลยเบิ่งเห็ด เลยเบิ่งเห็ด เต็มอยู่พี่น้อง สะออนเห็ดบ่ค่ะ มาเก็บเห็ดนำกันเด้อจ้า นี่ก็แม่นพี่น้อง นี่ก็เป็นแม่น เห็ด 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 โอ้ นี่เฒ่าแล้วจ้า อันนี้เฒ่าแล้ว มาพี่น้องมาเก็บเห็ด กะต่าก็บ่เอามาพี่น้อง จะย่างมาเลาะเบิ่งซื่อๆ อู้ กะต่าก็บ่ได้เอามา พี่น้องเอ้ย เห็ดเกิดคักเกิดแน่ พุ้นน่ะ เลยเบิ่ง เพิ่ง เห็ดหน้าขาวพี่น้อง เห็ดหน้าขาว เอาไปป่นแซ่บๆ จ้ะ ซุปเด้อพี่น้อง มาค่ะ มาเก็บเห็ดนำกัน ถุงก็บ่ได้เอามาพี่น้อง บาดที่เนี่ย มาเบิ่งเนี่ย อันนี้เน่าแล้วพี่น้อง จ้า มาเก็บเห็ดจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวขึ้นมาโคก โคกอยู่โนนนานั่นล่ะจ้า เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง พี่น้อง พี่แล้วเบิ่งพี่น้อง เห็ดหลายคักหลายเนี่ย มาค่ะ มาเก็บเห็ดนำกันพี่น้อง มาเก็บเห็ดนำกัน พาเก็บเห็ดหลงฤดูพี่น้องเอ้ย จ้า แล้วเบิ่ง จ้า ซุปแซ่บๆ พี่น้อง เอากองไว้นี่ก่อน ไปเอาบ่อนใหม่ก่อนพี่น้อง หลายหลาย แล้วเบิ่งพี่น้อง แล้วเบิ่ง เน่าก็มีเต็มอยู่ เพีย แล้วเบิ่ง มาค่ะ มาเก็บเห็ดนำพี่น้อง มาเก็บเห็ดนำหนูนา หนูนาพาพี่น้องมาเก็บเห็ด สะออนหลายพี่น้อง แล้วเบิ่งดอกเห็ดพี่น้อง ดอกเห็ดซุปแซ่บแซ่บเด้อ เห็ดแนวนี่ อันนี้กองเด้อพี่น้อง หนูนามากองเอาไว้ น้องหันเก็บมาพี่น้อง แล้วเบิ่งดอกนี่ จ้า ดอกนี่เอาบ่ได้แล้วพี่น้อง จ้า ดอกสาวๆ ก็มีอยู่ มาค่ะ มาเก็บเห็ดนำกันพี่น้อง มาลุ้น มาลุ้น เอากองไว้นี่ก่อน โอ้ นี่บ่ได้เก็บตัวนี้พี่น้อง มันออกฮอดขี้ดิน จ้า สะออนบ่พี่น้อง แล้วเบิ่ง แล้วเบิ่ง จ้า เอามากองใส่หมู่ไว้ก่อน มาลุ้นกันพี่น้อง เก็บเห็ดนำกัน มาจ้า พุ้น เน่าก็เต็มอยู่ อุ้ย นี่ก็ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกน้อยๆ อุ้ย เอาไปกองไว้ก่อน อุ้ย พี่น้องเด้อ มีแต่เห็ด มีแต่เห็ด แล้วเบิ่งนี่ แล้วเบิ่งนี่ คันถ้ามาเกี่ยวข้าวก็สิบ่ได้ขึ้นมาส่องเบิ่งโนน เอาตั้งแต่ปล่อยแต่งัวขึ้นมา มาเก็บเห็ดหน้าขาวพี่น้อง ซุปแซ่บแซ่บไปเห็ดแนวนี้ เดี๋ยวแล้วเบิ่งพี่น้อง จ้า ดอกจู อันฝนรินจ้ะ อากาศเลยครึ้มๆ จักหน่อย แต่ว่าแต่ฝนรินลงยามใดพี่น้องเอ้ย เห็ดออก อันนี้เอาบ่ได้แล้วพี่น้อง ปี๊ด พี่น้อง เบิ่ง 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 มาเบิ่ง มาเบิ่งนำกัน มาเบิ่งนำกัน มื้อนี้หนูนามาเก็บเห็ด มาเกี่ยวข้าวละจ้า ก็เลยขึ้นมาส่องเบิ่งเห็ด อุ๊ย อันนี้เฒ่าแล้ว เพียพี่น้อง พุ้นน่ะ เหลียวเบิ่งขาวเต็มอยู่จ้า เห็ดอันนี้ซุปแซ่บเด้อพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง กอง พุ้นกองหนึ่ง แม่เพีย มาเด้อ มาเก็บเห็ดนำกันเด้อจ้า มาลุ้นจ้า มาลุ้นเก็บเห็ดพี่น้อง อยากลายตาเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องมาเก็บเห็ด พุ้นน่ะพี่น้อง เบิ่ง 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 ขาวเต็มอยู่ เก็บสิบ่ขึ้นมาเบิ่งเอาโลด กะต่าก็บ่ได้มา ถุงก็บ่ได้มา พี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ด เดี๋ยวเบิ่ง มาเก็บเห็ดนำกันพี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดนำกัน เก็บสิบ่ขึ้นมาเบิ่งเนาะพี่น้อง หมู่เกิดก่อนก็จนว่าเฒ่าเลย เบิ่งจนว่าบาน สะออนพี่น้อง สะออนเห็ด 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 ฝนตกรินแม่พี่น้อง ฝนตกรินเห็ดขึ้นก็จังว่าเห็ดเกิด อันนี้เบิ่งดอกนี่ พี่น้อง เบิ่งเห็ดดอกนี่ สะออนเห็ดพี่น้อง แล้วเบิ่งสะออนเห็ด เดี๋ยวแล้วเบิ่งกองบักใหญ่ พุ้นกองหนึ่งพี่น้อง แล้วเบิ่งพี่น้อง เบิ่งกาบเห็ดตะเผาะ ยอดเห็ดตะเผาะ อันนี้คือกาบเห็ดตะเผาะ สวยงามเด้อพี่น้อง สวยบ่พี่น้อง กาบเห็ดตะเผาะ มาจ้า พู้นพี่น้อง เด้อเบิ่งเพีย มาเบิ่งพี่น้อง พุ้นน่ะ มีแต่แนวเดียว เต็มอยู่พุ้นน่ะ ขาวอากลากอยู่ ป๊าด พี่น้องเด้อเบิ่ง พาย่างเบิ่ง อย่าฟ้าวเก็บ เด้อเบิ่ง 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 นี่ก็แม่น เด้อเบิ่งพี่น้อง สะออน งามงามงามพี่น้อง หลาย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  ซุปแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง เห็ดอันนี้ เลยเบิ่ง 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 เบิ่งดอกเห็ดพี่น้อง เบิ่งดอกเห็ด เลยเบิ่ง เลยเบิ่งดอกเห็ด เลยเบิ่งดอกเห็ด กองอยู่ทั่วเลยพี่น้องบัดนี้ เอ๊ะ หลายคัก หลายคัก บ่ได้ขึ้นมาเบิ่งจักเทื่อ พุ้นน่ะเต็มอยู่ อันนี้ก็เป็นกาบเห็ดตะเผาะพี่น้อง โอ้ พี่น้องเด้อเบิ่ง เด้อเบิ่ง กำลังขึ้นงามๆ ป๊าด หลายคักแล้วเบิ่งพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มีแต่แนวเดียว มา มาพี่น้อง มาเก็บเห็ดซอยกัน ป๊าด สะออนหลาย เปียแล้วเบิ่ง กองไว้ทั่วโลดพี่น้องเอ้ย มาลุ้นนำกันพี่น้อง มาลุ้นเห็ดนำกัน โอ้ย อันนี้เฒ่าแล้ว อันนี้สาวส่ำน้อยอยู่ พี่น้อง มาเก็บเห็ดจ้ะ มาเก็บเห็ด โคกเก็บเห็ด อยู่โน่นนาล่ะพี่น้องจ้ะ นาเจ้าของมานี่ จ้ะพี่น้อง แล้วเบิ่ง แล้วเบิ่ง แล้วเบิ่งนี่ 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 ซุปแซ่บพี่น้องเอ้ย เห็ดอันนี้ เห็ดหน้าขาว กำลังพ่นดินก็มี สะออน สะออน อันนี้เละ ขาหักหญ้า ป๊าด มาหลายคักแท้เลยเบิ่งพี่น้อง ขาวอากลากอยู่ ก้มหลายกะวิน พุ้นน่ะเลยเบิ่งพี่น้อง เลยเบิ่ง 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 อันนี้เฒ่าแล้วจ้ะ อันนี้เฒ่าแล้ว แต่พี่น้อง มื้อนี้พามาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย เลยเบิ่ง อันนี้เฒ่าแล้วเด้อจ้ะ เอากองไว้ก่อนพี่น้อง ถ้าไปหากระต่ามาใส่ มาเก็บเห็ดนำกันจ้ะ มาเก็บเห็ดนำกัน ขอบคุณเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมนำ มาค่ะ มาเก็บเห็ดนำกันพี่น้อง อันนี้เห็ดตะผอพี่น้อง เห็ดตะผอ ไอ้หอนเห็ดตะผอพี่น้อง เห็ดตะผอก็เกิดอีกพุ้นน่ะ สะออนเห็ด แม่อยู่ไสนะ มันกองเห็ดบาดนี้ เก็บไปกองไปพี่น้องเอ้ย นี่เบิ่ง จ้ะ ขอบคุณเด้อค่ะ มื้อนี้หนูนาพาพี่น้องมาเก็บเห็ดเนาะจ้า เห็ดแล้งพี่น้องเอ้ย เห็ดออกยามเกี่ยวข้าว ฝนมายามใดก็เกิดยามนั้นจ้า เห็ดเต็มอยู่พุ้นน่ะ แล้วเบิ่งพี่น้องพุ้นน่ะ กองเห็ดหนูนาเต็มอยู่ อันนี้เป็นเปียกอันเห็ดตะผอเด้อพี่น้อง เห็ดตะผอก็มี ขอบคุณเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมนำ พี่น้องสะออนเนาะ แล้วเบิ่ง ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ จะมาเก็บเห็ดหน้าขาวนำกัน พุ้นน่ะ สี่กองห้ากองอยู่ไสในบุพี่น้องเอ้ย สินำหาเก็บเอาเห็ดก่อนเด้อ ส่ำนี้ล่ะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ โอ้ย สะออน อันแกสิว่าขึ้นเด้อเบิ่งแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาว่าขาวๆ มันนี่หยังเนาะ มาเบิ่งมีแต่เห็ดเป็นป่าเป็นป่าอยู่ อันนี้เป็นเห็ดตะผอจ้ะ บ๊ายบายจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ หาเก็บเห็ดจ้ะ เดี๋ยวไปเอากะต่าใส่ก่อนพี่น้อง เต็มอยู่มีแต่เห็ด ขอบคุณค่ะ